สวัสดีครับ ผมคือ LASNOCHES นะครับผมแล้วอยู่กับช่อง LASNOCHES COMEBACK กันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้นะเรามาเล่น Lux นะครับกับ skin Star Guardian ในรูปแบบของ Support นะครับ มาหลังจากที่เราเล่นตำแหน่งอื่นไปเยอะแล้วนะฮะ วันนี้เรามาลุย Support กันบ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Support เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยมาจัด Lux ในรูปแบบของ Support นะฮะ สมัยนี้มันยังมีคนเล่นมุกลักทรัพย์ตำรวจจับอยู่ไหม บอกเลยว่าแต่ก่อนที่ผมเล่นลักทรัพย์เมื่อไหร่เนี่ยจะมีคนมาคอมเมนต์นะว่าพี่ลักทรัพย์มันไม่ดีนะฮะตำรวจจะจับ ก็ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้เขายังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่บอกเลยว่าถึงแม้เราจะเล่นในรูปแบบของ support แต่เราจะออกเวทหนักๆเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังเกมเนี่ยเราอาจจะแรงกว่า mid lane เลยก็ว่าได้ หมายถึง mid lane ฝั่งมันนะ เพราะว่า mid lane ฝั่งเราเป็นกาเลนะครับ เฮ้ยเอาเลยเพื่อนเรามาแล้ว โอ้โห ADC เราเลือดต่ำมาก แต่ว่า jungle ฝั่งเรามานะครับ skill โอ้โหไม่โดน มอร์กาด้ามา สวย ตีไปเข้าไป นั่นแหละมอร์กาด้าฝั่งเราก็ยังล็อกได้นะฮะ ไปไหนเพื่อนไปไหน นั่นแหละตายไปซะฆ่ามันขอล็อกหน่อย สวยฝั่งนู้นก็เป็นลักเหมือนกันนะฮะ โอ้โหมอร์กาด้าล็อกต่อเลยจังหวะนี้อย่างชอบ skill E อ้าว ไม่เป็นไรแบ่งกันคนละตัวอ้าวแล้วนี่มาไงเนี่ยเฮ้ยลำมัดอ้าว <laughs> มายังไงไม่รู้โดนตีทีเดียวตายเลยครับมันจะฆ่า ADC เรา คิดจะฆ่า ADC เราบอกเลยว่ายาก แล้วมาถึงเรา kill ได้2ตัวแล้วนะฮะในขณะที่ ADC เรายัง kill ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปช่วยเขามังกรเลยแล้วกัน jungle ฝั่งเราเป็นมอร์กาน่านะครับ เดี๋ยวนี้เขานิยมใช้ มอร์กาน่าฟาร์มแล้วใช่ไหม ใครที่เคยเล่นมอร์กาน่าฟาร์มบอกผมด้วยนะฮะคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่ามันดีหรือไม่ดี ตอนนี้เอามังกรก่อนเลยเราจะมาป่วนโอ้โหเอาเราล็อกไม่โดนอีก skill E นั่นแหละโดนเข้าไป แล้วบอกเลยว่ามอร์กาน่าเรา damage ไม่ค่อยมีนะฮะก็เลยเอามังกรลำบากหน่อยเอามังกรช้าหน่อยขอ skill หน่อย มานี่ล็อกมึงเนี่ยแหละเอาล็อกไม่โดนอีกอะไรวะนี่มัน King of Skill ว้าวเราจะตายครับผม mana หมดแล้ว อ้าว แล้วมอร์กาน่าตายอีก What the fuck โอ้แต่ยังดีครับมอร์กาน่ายังได้มังกรนะครับผมโอเคก็ถือว่า คุ้มกับการได้มังกรดินนะฮะ ฟาร์มกันต่อไปครับตอนนี้เอ้ยใจเย็นเพื่อนเอาด้านติแล้วครับ Final Spark skill E ไปดิดักหลังสวยนั่นแหละโดนไปดิครับผม เจ็บลักแม่งก็ตีใส่เรางั้นเราขอตีใส่ ADC มาหน่อยละกัน Final Spark เจ็บสวย เยี่ยมโอเค kill 2ตาย2 assist 2อ้าวไอเต่าขนองว่าไง เฮ้ยโอเครอดนะครับมันยังไม่เข้ามา อย่างน้อยเราก็ได้ ADC เราก็ได้ kill เว้ย ADC เราอยู่ไหนเราจะบวกแล้วเพื่อน skill E ไปก่อนเลยจริง จะบวกได้ไหมเนี่ย เอาลักมาลักมาโดนครับผม ใจเย็น ADC เราจะตายแล้ว โอ้ยไม่น่ารอด ชิบหายแล้วครับจังหวะนี้โกยเถอะโยม โอ้ยแม่ง skill E ดักหน้า หันไปล็อก skill E skill Q สวย skill E ulti เออ มาดิจิงมาดิมาดิอุ้ยมันมี barrier โอ้ยตายตายตาย แม่งมี barrier ฮะ ถ้ามี barrier โดน ignite เราโดนเราตีปกติน่าจะได้ kill อยู่นะเราอะ แต่แม่งมี barrier ไง โอ้พลาดเลยครับผม อ้าวหวัดดีลักมานี่ล็อก เออโดนไปดิ skill E ครับผมตีปกติเราต้องคอยหลบล็อกมันด้วยเนี่ย การเลนยังไงทีโมแม่ง ทีโมเอาเราให้โลแล้วเราก็โดนล็อก ไม่ไหวแล้วครับผม skill Q ขอตีสวนแล้วกัน เอาไปกิน เออ โอเค อย่างน้อยก็ได้ลักนะฮะ นี่มันจะมีสักครั้งไหมที่เรา kill ได้แต่เราไม่ตายเนี่ย เออ ตอนนี้ kill 4ตาย5แล้วครับ เฮ้ยลิพอลโลชน โอ้โห ป้อมไม่น่ารอดครับ ป้อมกลาง เดี๋ยวเราไปช่วยการเลนเขาหน่อยดีกว่า เอ้ย เอาได้ไหมเพื่อน เอาเลยการเลนเอาแม่งจะขี่อีก ขี่ไม่ได้เว้ย ตายไปแล้ว สวยมอร์กาน่าเราก็มา ล็อกต่อเลยดิ จัดไปครับผม skill E นั่นแหละ อ้าว นี่เราไม่ได้มารัดใครใช่ไหม เออ เจตนาแค่อยากช่วยนะ ไม่ได้อยากมาเอา kill เหมือนเลนกลางจะมีประเด็นนะครับเนี่ย โอ้โหลามัดมันแว้นจังเลยวะ เออเดี๋ยวเราขอไปช่วยเลนกลางก่อนแล้วกันเพื่อน ADC รอเราก่อนนะ เฮ้ย ตายไหมนะมอร์กาน่า เรามาแล้วเพื่อน มอร์กาน่าไม่รอด ไปต้อง spark เลยจังหวะนี้ เออ อ้าว ได้นะฮะ ขอฆ่าจิงก่อนได้ไหมอะ ล็อกไม่ถึง ล็อกไม่ถึง เออ โดนนั่นแหละ สวย shutdown ดีครับ มึงไปไหน ไปไหนมาเนี่ย โอ้ จับมันไม่ทันหรอก เออ ไอ้นี่มันวิ่งไวนะ ไอ้รามัดเนี่ย ป้อมกลางก็แตกไปแล้วนะฮะ ไปเลนไหนต่อดีวะ เลนล่างนี่ยังไม่แตกเลยนะฮะ ป้อมอื่นเขาแตกกันหมดแล้ว เลนอื่นเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาเลนล่างให้แตกนะครับ ซึ่งเราไปเลนอื่นมาเยอะแล้ว มาอยู่กับ ADC บ้าง เดี๋ยว ADC น้อยใจนะฮะ แต่เราลัดคลิป ADC ทั้งหมดเลย ขอโทษนะเพื่อน พอดีมัน skill เรามันแรงเกินไปไง เฮ้ย จริงเหรอ จริงอยู่ตัวเดียวแล้วเพื่อนไปไหน skill Q โอ้ยล็อกนี้ก็สวยดีครับ ulti เลย เออ เยี่ยมเอ้โห ulti combo กันสุดยอด Final Spark เรากลายเป็น ulti ที่สามารถตัดกำลังอีกฝ่ายได้แล้ว เออ สุดยอด สุดยอด มังกรได้ปะมีปะอยู่ปะเออ ยังอยู่ครับผมเอามังกร อ้าวลำมัด ยังไงเพื่อน ไม่มีใครมาเลยอะเจ้าได้ปะวะ เราอยู่กับ AD สองคน ไม่ได้ ไม่ได้ได้ครับ ADC เรา damage ก็ยังไม่ได้แรงขนาดนั้น ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค ป่าเรามาเอามังกรแล้วนะฮะ เราก็มาช่วยป่าเอามังกรหน่อยละกัน โอเค ตรงนี้โดน มึงลดแรงเหรอฮะ สวยล็อกไปดิ สวยงามครับ skill E นั่นแหละ โดนไปดิ แต่ไม่ค่อยระคายผิวมันเท่าไหร่เลยวะเนี่ย แม่งหนาจริงๆนะฮะ เฮ้ย เอาแล้วเล่นบนดันอีก ทีโม่เรากำลังไปบนจะ Final Spark โดนปะวะ ใกล้แล้วฮะวงเรายังไม่ถึงนะครับต้องเข้าไประยะใกล้กว่านี้ ขออีกนิดขออีกนิดใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ulti โอ้โหว้าวแดกกันจังหวะนี้ ulti ไม่โดนครับผมเขินเลยครับเขินเลย เฮ้ยมันจะอยู่ในป่าปะเดี๋ยวเราขอเช็คหน่อยแล้วกัน คิว โดนปะไม่โดนนะฮะอย่างนี้ไม่โดน skill E โอ้ไปนู่นแล้วเอ้ย ulti ก็ว่าว skill ก็ว่าวแถมเราเหยียบเห็ดอีก ไปฮะลุยกันต่อไปมังกรกันเลยดีกว่าไปเพื่อนมอร์กาน่า jungle เฮ้ยเลนบนโดนว่ะ เอาเจอใครก็ไม่รู้ทีโม่โอ้โหล็อกอย่างนี้ก็ซอกต่อเลยดิครับ ulti สวยงาม มอร์กาน่าล็อกปุ๊บเราล็อกต่อแล้วก็ ulti โอ้โห combo เดียวดับเลยนะฮะอ้าวแล้วเล่นบนโดนแล้วพี่เคเราไม่น่ารอดแม่งอยู่3มันอยู่3งั้นเราไปเอาป้อมกลางเลยดีไหม แต่มันก็น่าจะลงมากลางแล้วล่ะ เฮ้ มอร์กาน่าเอามังกรไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราจะเอาป้อมกลางมีใครก็ได้มาช่วยดันหน่อย เราดันได้แค่นี้แหละเดี๋ยวมัน warp มาเอ้ยเดี๋ยวมันเดินมานะฮะมันกำลังลงมาจากเลนบน เราก็ไม่กล้าดันลึก มาละมาละญาติมาละโดน super mega เด rocket ulti จริงเรารับไปเต็มๆเมื่อกี้ เฮ้ยจะบวกเหรอ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนโดนไปดิครับผม skill E ulti เลยตัดกำลัง เอาได้ไหมสวยงาม ignite ครับผม มาดิล็อกแม่งมี แม่งมี Banshee ฮะไม่งั้นมันโดนแล้วนะเอ้าเราติดกับดักจริงอีก สวยงามการเลน ulti โอ้โหเมื่อกี้เราล็อกโดนนั่นน่ะแต่ว่ามันมี Banshee ครับทำให้การ skill ได้หนึ่งครั้ง ใจเย็นใจเย็นไอ้จิงนี่มันจะเล่นแต่เราฮะแค้นเหรอแค้นผมเหรอคิวคิวไป skill E skill E ไม่ใช่ skill Q อ้าวมอร์กาน่ามา มอร์กาน่าโดนล็อก ไม่รอด มอร์กาน่าเราไม่รอดนะฮะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปออกของก่อนแล้วกันเอ้ยถอยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทีโม่เหรอขอ combo หน่อยแล้วกันอีกไหนดิตีก็ได้ ไม่ต้อง ignite ก็ได้ครับตีปกติก็ได้โอ้แต่ก็ทำเอาเราเกือบตายเนี่ย โอ้ตกใจชิบหาย โอเคกลับบ้านครับผม เฮ้ยทีโม่มาดักอย่างนี้ มาต่อไปนะฮะเราจะออกเป็น หมวกแดงราบาดอนนะครับขาดเงินอีกเกือบเกือบ1,000ก็ได้แล้วไปกันต่อครับผม อ้าวฝั่งนู้นเอาบาลอนกันอยู่เฮ้ยเราจะไม่ยอมปล่อยให้นายเอาฟรีๆอย่างนี้หรอกใครก็ได้มาช่วยหน่อย skill เรียบร้อยโดนอีกครับผมโดนแล้วนะเอ้าเราก็โดน สวย ulti ได้ไหมเดี๋ยวหาจังหวะล็อกสักดีๆก่อนครับ โอ้ยล็อกไม่โดนเลยเราจะโดนแล้วเนี่ย skill สวย ulti ยืนเรียงสามอย่างนี้ชอบเลย นั่นแหละโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ สวยงาม บอกเลยว่า fight นี้ถึงเราจะไม่ได้ kill แต่ assist เรามานะฮะโหแล้วเมื่อกี้แม่งยืนเรียงกัน3คนโดน ulti ผมเต็มๆไอ้ลักนี่ไม่ตายได้ไงวะ เหลือรอดมาตัวเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่าเอาป้อมกลางก่อนแล้วกัน minion เดินเร็วเฮ้ยโดน หลบไม่ทันครับโดนลัก Final Spark กลับ เฮ้ยเซ็ง มาครับเดี๋ยวเรามาเอา Baron กันเลยดีกว่าแต่เราขอเก็บฮันนี่พุสแป๊บหนึ่ง โอเคการเลนเราโซนให้อยู่นะฮะ เย็ดแค่การเลนแม่งโคตรเอาอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเขาแป๊บนึง มาการเลน มาช่วยเอาบารอนนิดนึง สวยครับผม ฝั่งนู้นคาเซโอเปียตายอยู่ฮะ อีก4ตัวอยู่ไหนไม่รู้แต่ที่เรารู้คือเราเอาบารอนแล้ว โอเค ลัมบัตเหรอเอาได้ไหมพี่เค พี่เคระวังนะมันอาจจะเยอะแต่ไม่รู้เรากลับก่อนแล้วพี่เคขอได้หมวกแดงแล้วฮะไปครับผมลุยกันต่อ มังกรมาแล้วครับสุดยอดมังกรเอลเดอร์ในตำนานเอ้ยฝั่งนู้นก็มาป้วนเปี้ยนแถวนี้เหมือนกันเนี่ยเราไม่สนใจเราเอาละ ลัมบัตมาว่ะ skill ล็อกได้ไหมล็อกไม่ถึง ulti เลยแล้วกัน โดนอีกครับผมแต่ไม่ตายเอ้ยมันได้อย่างงี้ดิวะ ulti ไปแล้ว ADC โอ้ก็ไม่ตายนะฮะไม่โดนใครตายเลย แต่ไม่เป็นไร ulti เรา cooldown เร็วนะครับ เอาแล้วพี่เคตายซะงั้น ไม่สนแล้วจังหวะเนี้ย4-5ก็ลุยแล้วล่ะเพราะว่าเราได้เอลเดอร์นะฮะพลังเราน่าจะเก่งกว่ามันเยอะอะแต่ละคนอะเพราะมีทั้งเอลเดอร์มีทั้งบารอน4-5ก็น่าจะไหวอยู่ มาครับผมเราเต็มเอ็นเลย โอ้การเลนแม่งเล่นสายอะไรวะเนี่ยโคตรโหด ป้อมเลยตีเข้าไปตีเข้าไปล็อกไปดิล็อกไม่โดนอีก กิวเข้าไป กิวไม่โดนอีก เรานี่แม่ง skill ว่าวจริงๆเอาเพื่อนจะตายเพื่อนจะตาย โดน ช่วยด้วย โอ้ยโดนตีลักก่อนแล้วจังหวะนี้ สวยงาม
Has destroyed a
ไปเอาป้อมกลางไหมล่ะเราต้องหลบไอ้นี่ดีๆนะฮะไอ้ลำมัดอะถ้ามันยุยที่เราตายได้เลยเนี่ย ulti ได้ไหม ulti โอ้ยสูบโอ้โหสุดยอดเจอเอลเดอร์สูบ โอ้โหเนี่ย ulti ไม่ตายนะฮะแต่ว่ามี buff เอลเดอร์ช่วยไว้ นั่นแหละตี ตีอีกที skill Q ได้ไหม skill Q ถึงไหม อ้าว ไม่ใช่เรานะฮะ โอเคฝั่งนู้นกดยอมแล้วนะฮะโอ้โห ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะอยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์กันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ